สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มสองจะเดินทางไปยังพื้นที่ชุมชนเตาตาลชัยพัฒนานุรักษ์ จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ธรรมชาติ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน พื้นแผ่นดินของสมุทรสงคราม ถูกโอบล้อมด้วยสายน้ำนับร้อยสายที่แยกตัวจากแม่น้ำแม่กลอง หล่อเลี้ยงพื้นที่จนกลายเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ คลองน้อยใหญ่เชื่อมโยงชุมชนต่างๆเข้าด้วยกันสร้างเครือข่ายการคมนาคมทางน้ำที่มีเอกลักษณ์ ทำให้ที่นี่ได้รับฉายาว่าเวนิสแห่งตะวันออก จังหวัดสมุทรสงครามมีชุมชนริมแม่น้ำที่มีความเข้มแข็งและมีความเก่าแก่มาก หนึ่งในพื้นที่ที่โดดเด่นก็คืออัมพวา ซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆที่ขึ้นชื่อเรื่องตลาดน้ำที่เป็นชุมชนค้าขายผ่านทางเรือ มีของขายมากมาย อีกทั้งยังสามารถนั่งเรือเพื่อรับชมหิ่งห้อยได้ เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ซึ่งยังคงรักษาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้อย่างงดงาม จากตลาดอัมพวาเพียงไม่กี่นาทีก็จะถึงชุมชนเตาตาล ซึ่งเป็นชุมชนในอัมพวา เป็นแหล่งผลิตน้ำตาลมะพร้าวแท้ที่มีการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นมาอย่างยาวนาน ชุมชนเตาตาลเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และพัฒนาวิถีชีวิต วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนอีกด้วย ขั้นตอนในการทำน้ำตาลมะพร้าว ขั้นแรกให้นำน้ำหวานจากดอกมะพร้าวใส่ไปยังเตา โดยในถังจะใส่เศษไม้พะยอมสับละเอียดลงไปด้วย ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ช่วยยืดอายุน้ำหวานจาก สาม ชั่วโมง ให้เก็บได้นานถึง แปด ชั่วโมง โดยไม่ต้องใช้สารกันบูด ถัดไปก่อนที่เราจะนำไปเคี่ยว ต้องกรองเศษไม้พะยอมและสิ่งปนเปื้อน จากนั้นเทน้ำหวานลงกระทะที่วางไว้ แล้วเคี่ยวน้ำตาลจนเดือด เมื่อน้ำตาลเริ่มเดือดและฟู ให้ใช้กระวงที่มีลักษณะคล้ายฝาครอบ นำมาครอบกระทะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลที่เดือดล้นออกมา ทำการหมุนกระทะเพื่อไม่ให้น้ำตาลไหม้ที่จุดกลางของกระทะ ทำจนน้ำตาลมีลักษณะข้นหนืด หรือที่เรียกว่าน้ำตาลปูด ซึ่งแสดงว่าน้ำตาลนั้นเดือดได้ที่แล้ว เมื่อเดือดได้ที่แล้ว ให้ใช้ไม้กระทุ้งที่มีลักษณะคล้ายไม้ตีไข่ คนแรงๆเพื่อเพิ่มอากาศให้น้ำตาล ถ้าหากเราไม่ทำการกระทุ้ง น้ำตาลจะกลายเป็นน้ำเชื่อม แต่หากกระทุ้งได้ดี จะทำให้ได้น้ำตาลเนื้อหนืดคล้ายวิปครีม ซึ่งจับตัวกันเป็นก้อน ตักน้ำตาลหยอดใส่กระทงที่ทำจากใบตองแห้ง ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติ จากนั้นปล่อยให้แห้งสนิท การทำน้ำตาลมะพร้าวแท้ของชุมชนเตาตาลแห่งนี้ ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ประจำท้องถิ่น นั่นคือ น้ำตาลมะพร้าวแบบกระปุก น้ำตาลมะพร้าวแบบกระทงใบตอง ไซรัปน้ำหวานดอกมะพร้าว น้ำส้มสายชูหมักจากน้ำหวานดอกมะพร้าว กะปิหวานที่มีน้ำตาลมะพร้าวเป็นส่วนประกอบ และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ซึ่งนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทำน้ำตาลแล้วนั้น ยังสามารถนำส่วนอื่นๆของมะพร้าวมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น การจักสานหมวก การทำกระทงใบตอง การทำไม้เล็กๆ เพื่อมาเชื่อมรอยต่อของกระทงใบตอง และการขายน้ำตาลมะพร้าว สิ่งเหล่านี้เป็นการนำมาทำเป็นสินค้า เพื่อสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน และให้คงรักษาวัฒนธรรมเหล่านี้ให้สืบทอดต่อกันไป การเดินทางของพวกเราในวันนี้ทำให้ได้สัมผัสถึงความมหัศจรรย์ของชุมชนเตาตาล ดินแดนเล็กๆ ที่ซ่อนภูมิปัญญาอันล้ำค่าไว้ท่ามกลางสายน้ำแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ความงดงามของชุมชนแห่งนี้ไม่ได้อยู่ที่ผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่กระบวนการคิดที่ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติได้อย่างคุ้มค่า ทุกสิ่งล้วนสะท้อนถึงความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การได้มาสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเช่นนี้ ทำให้เราตระหนักได้ว่าความเจริญไม่จำเป็นต้องทิ้งรากเหง้า และภูมิปัญญาดั้งเดิมยังคงมีคุณค่าในยุคสมัยใหม่